ท่านอ่องน้องชายของท่านอ้นเผยเหตุผลเรื่องพี่ชายกลับประเทศไทย หลังจากที่ก่อนหน้านี้ ท่านอ่อง นายแพทย์จักรีวัชร วิวัชรวงศ์ พระโอรสองค์ที่ 3 ในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้โพสต์ข้อความขึ้นสตอรี่บน Facebook ส่วนตัว มีใจความว่ายังไม่มีการเชิญอย่างเป็นทางการ พวกเรายังเคารพในคำสั่งตอนแรก เพื่อตอบคำถามหลายคนที่เข้ามาถามว่า ท่านอ่องจะกลับมาประเทศไทยเหมือนกับท่านอ้นหรือไม่ ล่าสุดท่านอ่องได้โพสต์ Facebook ส่วนตัว ชี้แจงถึงประเด็นดังกล่าวแบบชัดเจนว่า ใช่ครับ ตามที่ผมบอกว่าพวกเรารอคำสั่งให้กลับ และยังไม่มีคำสั่ง เราทำตามคำสั่งมาโดยตลอด 27 ปีแล้ว ก็ยังไม่ได้ยิน มันเป็นความกล้าหาญของท่านพี่อ้นครับ ท่านอยากลองที่จะเข้าไป และพวกกระผมรู้สึกดีใจครับ ที่ทุกท่านให้ความรัก ความอบอุ่นต่อท่านพี่อ้น ขอเน้นย้ำครับ พวกเราทุกคนมีความรัก และมีความจงรักภักดีต่อสถาบัน และทูลกระหม่อมพ่อ พวกเราไม่เคยทำอะไรผิด ทั้งชีวิตเชื่อฟังทูลหม่อมพ่อมาโดยตลอด การมาในครั้งนี้แค่อยากจะมากราบพระบาทด้วยความรัก และได้แสดงถึงความจงรักภักดี พวกเราไม่อยากที่จะเข้ามาก้าวก่ายในสถาบัน เราอยากมีความเป็นคนที่เดินได้ทุกที่ และทุกคนที่เป็นคนไทย สามารถที่จะพูดคุยกับพวกเราได้ตามปกติแบบคนทั่วไป เพราะพวกเราทุกคนไม่ใช่ผู้ร้าย